Nine Entertain
ทุกอย่างที่ที่พลอยเรียกร้องที่ผมให้ได้ผมให้ไปหมดแล้ว พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่พ่อแม่เป็นเพื่อนกันอยู่นะ
ผู้หญิงโสดเนี่ยมีเสน่ห์ ปล่อยพี่ไปเถอะ
สนับสนุนโดยนิชชินคัพนูโดลหนักเครื่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ ครับ คืนนี้กีและพี่ฝนมารายงานตัวกันเช่นเคย
ค่ะ
เจอกันเร็วนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ วันนี้ก็มีหลายข่าวมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ แต่สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ กับการสูญเสียร็อกเกอร์หญิงของเมืองไทย พี่แหวนฐิติมาสุตตสุนทรค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าพี่แหวนก็ต่อสู้กับโรคมะเร็งมายาวนานร่วม ห้า ปีด้วยกัน และวันนี้ก็จากเราไปอย่างสงบครับ
ค่ะ
หลังต่อสู้กับโรคมะเร็งมายาวนานถึง ห้า ปี นักร้องเจ้าของเพลงดังเรามีเรา แหวนฐิติมาสุตสุนทรวัย ห้าสิบสี่ ปี ก็เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที ที่โรงพยาบาลสิริราช จากภาวะโรคมะเร็งลุกลามเข้ากระดูก แหวนฐิติมาตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้ ซึ่งต่อมาได้ลุกลามไปยังเต้านม กระทั่งอาการทรุดเพราะมะเร็งลุกลามไปที่กระดูก ทำให้ต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราช ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ วัน หลังข่าวการเสียชีวิตถูกเผยแพร่ เพื่อนสนิทและคนในวงการบันเทิงได้ร่วมกันโพสต์อินสตาแกรมแสดงความอาลัยถึงการสูญเสียในครั้งนี้ อาทิเปิ้ลหัทยา ดีเจเอกกี้ โบสุนิตา แคทริยาอิงลิช นิวจิ๋ว นกสินใจ แหนมรณเดช บอยพิษณุ พิมพิมมาดา ชอดสายทิพย์ โอปอปานิสรา กอล์ฟพิชยะ และปานธนพร ขณะที่ภาพสุดท้ายในอินสตาแกรมของแหวนฐิติมา ซึ่งโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ขณะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราช เจ้าตัวได้โพสต์ภาพผลการเรียนของน้องปันปันเต็มฟ้ากฤษณายุทธ ลูกสาวสุดที่รัก ซึ่งเรียนจบปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์ภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยน้องปันปันคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาให้คุณแม่ได้ชื่นใจด้วย โดยภาพดังกล่าวแหวนฐิติมาได้โพสต์ข้อความว่ากำลังใจสำคัญของแม่ ปันปันเต็มฟ้าบัณฑิตใหม่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์อินเตอร์จุฬา ซึ่งนี่คือสิ่งสุดท้ายที่แหวนฐิติมาได้สื่อสารกับเพื่อนฝูงและแฟนเพลงของตัวเอง ก่อนจะเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมา สำหรับคอนเสิร์ตพี่น้องผองเพื่อนเรามีเราเพื่อแหวนฐิติมา ผู้จัดก็ยังคงเดินหน้าต่อไปตามกำหนดเดิมในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ที่ร้านทองหล่อเล่นสดโดยยังมีศิลปินเข้าร่วมมากมายอาทิตู่นันทิดา ดาอินคา ตามิสเตอร์ทีม แมวจิรศักดิ์ กบวงแท็กซี่ ปูวงแบล็คเฮด พลพล อุหฤทัย ปนัดดาเรืองวุฒิ ซึ่งรายได้ทั้งหมดจะมอบให้กับครอบครัวแหวนฐิติมาโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ ครอบครัวมีกำหนดรดน้ำศพแหวนฐิติมาที่วัดธาตุทองศาลาสีในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาและจะตั้งสวดพระอภิธรรมระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก กรกฎาคมก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
เราสองคนและทางรายการก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แหวนด้วยนะครับ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไนน์เอ็นเตอร์เทนของเราก็มีสกู๊ปพิเศษ สามสิบ ปีบนเส้นทางสายดนตรีของพี่แหวนฐิติมา มาให้พวกเราได้รำลึกถึงร็อกเกอร์หญิงคนแรกของเมืองไทยค่ะ
เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น
แม้วันนี้เราจะไม่มีเรา
จับมือกันเดินด้วยใจอดทน
เพราะเจ้าของเพลงอมตะแหวนฐิติมาวัย ห้าสิบสี่ ปี ได้จากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราชหลังจากรักษาตัวจากโรคมะเร็งมานานกว่าห้า
หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้น
ปี เส้นทางในวงการบันเทิงของร็อกเกอร์ผู้ล่วงลับคนนี้ เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จากการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องวัยระเริง ซึ่งเป็นเพลงแรกที่แหวนเริ่มต้นสู่การเป็นนักร้องอาชีพและจากการร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ในครั้งนั้น แหวนก็ได้รับการชักชวนจากเต๋อเรวัตพุทธินันท์ให้มาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดแกรมมี่ และเป็นนักร้องในลำดับที่สี่ของบริษัท หลังจากนั้นแหวนฐิติมาก็มีอัลบั้มและบทเพลงฮิตมากมาย อาทิเพลงไดอารี่สีแดง ฟ้ายังมีฝน อาจจะเป็นคนนี้ ยึกยัก สัญญิงสัญญา และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บทเพลงเรามีเรา ถือเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ทำให้แฟนเพลงทั้งประเทศ รู้จักนักร้องที่ชื่อแหวนฐิติมา และกลายเป็นเพลงที่ดังมากในยุคนั้น กลายมาเป็นเพลงอมตะของวงการเพลงไทยจนถึงปัจจุบัน ด้านชีวิตครอบครัว แหวนฐิติมาแต่งงานกับบรรเจิดกฤษณายุทธ หรือปุ๊กรุงเกษม มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือปันปันเต็มฟ้ากฤษณายุทธวัย ยี่สิบเอ็ด ปีโดยเมื่อราว ห้า ปีที่ผ่านมา แหวนฐิติมาได้ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่เต้านม ซึ่งเธอได้เข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง กระทั่งอาการดีขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แหวนฐิติมาต้องกลับไปเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอีกครั้ง และพบว่าเชื้อร้ายได้ลุกลามไปที่กระดูกแล้ว ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียและอ่อนแรง น้ำหนักตัวลดลง ก่อนจะมีอาการน้ำท่วมปอด ติดเชื้อในกระแสเลือด และเสียชีวิตลงในที่สุด ปิดตำนานร็อกเกอร์หญิงคนแรกของเมืองไทย ที่จะถูกจดจำไว้ในหัวใจของแฟนเพลงไปตราบนานเท่านาน
ถึงแม้วันนี้พี่แหวนจะจากพวกเราไปแล้วนะคะ แต่เสียงเพลงดนตรีต่างๆ รวมถึงเสียงร้องอันไพเราะของพี่แหวนก็จะยังอยู่ในใจของแฟนเพลงตลอดไปค่ะ
ยังไงก็ขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของพี่แหวน แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทางครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงอื่นๆกันต่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพาคุณผู้ชมไปร่วมยินดีกับคุณแม่มือใหม่อ๋อมสกาวใจ รวมทั้งการเปิดใจครั้งแรกของพ่อม่ายป้ายแดงปีเตอร์คอปดารันดอลครับ
ปิดฉากมหากาพย์ครอบครัวร้าวฉานที่ยื้อกันมานานกว่า สอง ปี ระหว่างทุยทิ้งเมียปีเตอร์คอปไดเรนดอลและพลอยพลอยพันธ์ที่ตอนนี้กลายเป็นอดีตของกันและกันอย่างเป็นทางการ โดยได้จรดปากกาเซ็นใบหย่าที่สำนักงานเขตวัฒนาเมื่อวานนี้ค่ะ ซึ่งปีเตอร์เปิดใจอย่างหมดเปลือกว่าเหมือนเป็นการสิ้นสุดปัญหาทุกอย่าง พร้อมเผยว่าได้มีข้อตกลงเรื่องทรัพย์สินและการเลี้ยงดูลูกด้วยความเข้าใจดี แต่ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลใดๆ เพื่อตัดปัญหาดราม่าต่างๆที่จะตามมาค่ะ
เราผ่านอะไรกันมาเยอะมากครับ ซึ่ง จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นมันแค่แบบมันแค่เซ็นเป็นทางการนะครับ เห็นตรงกันว่าว่าเราไม่ควรจะแบบว่าสร้างปัญหาแก่กันอะไรเงี้ยครับ ก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยครับในข้อตกลงก็คือเป็นเรื่องราวที่ว่าตอนนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เราตัดปัญหาและก็โฟกัสที่ลูกได้เต็มที่เซ็นสัญญากันไปนะครับว่าว่าในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยจะมีการเก็บกันไว้ระหว่างสองคนนะครับไม่เปิดเผยกันต่อหน้าสาธารณชนนะลูกก็ยังได้อยู่บ้านเดิมอยู่ครับในเรื่องของ เอางี้ครับคือคือคือทุกอย่างที่ที่พลอยเรียกร้องที่ผมให้ได้ผมให้ไปหมดแล้วครับนะ จริงๆแล้วก็คือนั่นนะครับก็ให้พลอยให้ลูกอะไรเงี้ยถ้ามีการพูดถึงรายละเอียดเนี่ยผมว่ามันจะมีหลายคนที่ตีความและหลายคนหลายความเนี่ยมันก็เดี๋ยวก็อาจจะเกิดเรื่องดราม่าอีกซึ่งจริงๆแล้วในที่สุดเนี่ยผมก็อยากจะให้ข้ามความเป็นดราม่าไปให้ได้เพราะว่าในที่สุดเนี่ยครับถึงแม้เนี่ยมันจะพูดถึงผมหรือพูดถึงพลอยเนี่ยในที่สุดเนี่ยลูกก็เป็นคนที่ได้อ่านในอนาคตเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะข้ามตรงนี้ไป
ส่วนความรู้สึกของลูกทั้งสองคนน้องแพนเตอร์วัยสามขวบและพูม่าวัยสองขวบที่ตกอยู่ในสถานะพ่อแม่หย่าร้างกันตนก็เชื่อว่าลูกทั้งสองนั้นจะเข้าใจได้และทางอดีตภรรยาได้พยายามอธิบายให้ลูกฟังตลอดค่ะ
พลอยก็ก็บอกแพนเตอร์เนี่ยแพนเตอร์มานั่งคุยหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วก็คือ แพนเตอร์ก็มีพ่อแม่เหมือนเด็กคนอื่นทุกคนนะอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่พ่อแม่เป็นเพื่อนกันอยู่นะคือด้วยความเป็นเด็กเนี่ยผมว่ายังเข้าใจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่เขาก็นั่งแบบมองแล้วก็ครับครับครับอย่างเงี้ยก็น่ารักมากอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ผมว่าโตมานี่เขาก็จะเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองครับ
ส่วนบุ๋มตรีรักแม้จะอยู่ในวัย ห้าสิบ กะรัตแต่ก็ยังแซบเสียอยู่เหมือนเดิม พร้อมยอมรับว่าไม่คิดคบใคร แม้จะมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาขายขนมจีบเพียบ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เชิดใส่ และส่วนหนึ่งก็อยากจะทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลครอบครัวตัวเอง ที่มีหลายชีวิตต้องส่งเสียเลี้ยงดูค่ะ
พี่ชอบที่จะสวยนะคะพี่ชอบที่จะโสดและพี่รู้สึกผู้หญิงโสดเนี่ยมีเสน่ห์พี่เป็นคนที่มั่นใจตัวเอง และพี่มีพร้อมทุกอย่างแล้วในระดับหนึ่งด้วยตัวพี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายจะเข้ามาจีบพี่นะเขาจะเริ่มรู้สึกเขาไม่มั่นใจตัวเองพี่ชอบเด็กค่ะแต่ว่าพี่ไม่ขอคบเป็นแฟนเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยพี่มีแฟนเด็กมาตลอดแล้วบอกตรงๆว่า มันถึงจุดอิ่มตัวแล้วอะไรเงี้ยแบบพี่เป็นผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยพี่ไปเถอะ
บุ๋มตรีรักยังเผยถึงการไปใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกากว่า ยี่สิบ ปี โดยยึดอาชีพตัดขนสุนัขจนประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกว้างขวางที่นู่น และตอนนี้ก็ได้สัญชาติอเมริกันเรียบร้อยแล้ว ฟังการเปิดใจถึงเส้นทางชีวิตที่เธอเลือกเดินเองได้แบบเต็มๆ ในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บ ห้าทุ่มสิบนาทีคืนนี้ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องน่ายินดีของคุณแม่สุดเป๊ะอ๋อมสกาวใจ และคุณสามีเออาทิตย์ที่ได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง หลังอ๋อมผ่าคลอดลูกชายคนแรกเรียบร้อยแล้วในวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีซึ่งนายตะเทนได้รับการเปิดเผยจากเออาทิตย์ว่าทันทีที่ได้เห็นหน้าลูกชายก็รู้สึกซึ้งจนน้ำตาไหล แถมลูกยังตัวใหญ่จำมันหนักถึง สามพันห้าร้อยยี่สิบ กรัม แข็งแรงปลอดภัย แม้ความจริงแล้วจะมีกำหนดคลอดในวันที่ แปด กรกฎาคม แต่ภรรยาเกิดปวดท้องก่อนหนึ่งวัน จึงรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ โดยขณะนี้คุณแม่ป้ายแดงยังอยู่ระหว่างการพักฟื้นอยู่ค่ะ
ยินดีกับพี่อ๋อมด้วยนะคะส่วน
ครับพร้อมกับคำเฉลยนะฮะคนอะไรชอบคุยกับปลาคำตอบคือคนสวยนั่นเองครับ
อือฮึ
อั้มพัชราภา
เพราะเธอคนนั้นคืออั้มพัชราภาถูกต้อง
<laughs> นอกจากสวยแล้วยังอ่อนโยนอีกคลิปมาฮะ
อืม นะไปดูคลิปกัน เห็นไหมน่ารัก
นี่ไงตอนแรกที่ได้ดูคลิปนี้เราก็นึกว่าอ้ำพัชราภาเนี่ยเขากำลังคุยกับใครพูดดูไปเรื่อยๆถึงบางอ้อจ้าเธอคุยกับปลาในบ่อ
จิตใจดี อืม อ่า
คือเจ้าตัวเนี่ยก็เรียกปลานะฮะลิชชี่ลิชชี่มานี่มานี่
น้องลิชชี่นี่คือปลาที่พี่อ้ำเขาเลี้ยงอยู่นะคะ
ถูกต้องคือบ้านที่ปลาที่บ้านของพี่อ้ำเนี่ยเลี้ยงอยู่ในบ่อเนี่ยก็ไม่สบายคือแบบว่านอนตะแคงเจ้าตัวก็เลยเป็นห่วงว่าน้องปลาจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยขึ้นแคปชั่นถามแฟนๆว่าใครพอจะทราบไหมว่าต้องพาไปหาหมอที่ไหน
อืม อ่า ค่ะ อืม อ๋อ
คือเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เอาจริงๆอดไม่ได้นะฮะที่จะยิ้มไปกับเธอด้วยจริงๆดูน่ารักและก็อ่อนโยนน่ะ
ใช่
ธรรมชาติมากพี่
คือจริงๆอ่ะนอกจากปลาแล้วอย่างน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์อะไรก็ตามพี่อ้ำเขาก็แบบช่วยเหลือตลอดนะอย่างบ้านใครที่แบบหมาหายออกจากบ้านหรือว่าแบบประกาศแบบหมาหายอย่างเงี้ย
อืม
คือไอจีพี่อ้ำเขาจะมีแบบทำโดยเฉพาะขึ้นมาเพื่อแบบน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลย
ส่วนตัวผมอะผมมองว่า
เออ
หมากับน้องแมวยังพอเข้าใจแต่น้อยมากที่จะเห็นคนคุยกับปลาแล้วรู้เรื่อง <chuckles>
เอาจริงๆพี่ฝนเองเนี่ยก็คุยกับปลาคุยกับกิ้งกือคุยกับนกคุยกับทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสัตว์บนโลกใบนี้คือเอาจริงๆนะถึงแม้ว่าเขาจะแบบไม่เข้าใจภาษาของเราเงี้ยแต่ว่าเขาจะสื่อสารกับเราได้ผ่านทางความรู้สึกของเราอะไรอย่างงี้เราเชื่อแบบนั้นนะพี่อ้ำก็คงคิดแบบเราเหมือนกันอะไรอย่างงี้
<laughs> อืม อืม เป็นคนรักสัตว์จริงๆเรียกว่าสัตว์ทุกชนิดนะฮะ
อืม เห็นไหมปลาเขาก็มาด้วยตามที่แบบพี่อ้ำเขาเรียกนะ
ปลารู้เรื่องอ่ะ
เออ เขารู้เรื่องจริงๆเซนส์ไงมันเป็นเซนส์ที่แบบเอ่อคนกับสัตว์ถ้าเราแบบเรามีไมตรีต่อกันมีเมตตาต่อกันเขาจะสัมผัสได้เออ
คือ คือแสดงว่าต้องอยู่ด้วยกันมานาน อืมนี่ก็ได้ใจ คนรักสัตว์ไปเต็มๆเลยนะฮะ
คนรักสัตว์ ใช่ใช่
นอกจากสวยแล้วยังใจดีด้วย
คนสวยใจดีอันนี้ยกนิ้วให้เลยนะคะ รักพี่อ้ำมาก
แล้วพี่คุยกับปลาบ้างไหมฮะ
ก็คุยบ้างชั้น สิบเอ็ดอะค่ะที่ฟิตเนสอสมทก็จะมีพี่ปลาดุกตัวใหญ่ๆแล้วก็จะไปเรียกเขาเขาก็มาเหมือนกันนะคะ
<laughs> อืม ได้ครับพี่
อ่ะก็ลองลองไปคุยดูนะคะน่ารักดี
ก็ <chuckles> โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้กลับไปคุยดู
ใช่มันก็จะอบอุ่นในใจเราเนี่ยแหละอ่ะหมดเวลาแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ Nine Entertain Weekend นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะคืนนี้ขอบคุณชุดพิธีกรของฝนจากจอม Red Carpet ด้วยเราสองคนลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ